อ่ะ เจริญพรญาติโยม พบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ช่วงบ่าย 3 พี่น้อง พระอาจารย์ก็สิมาลับมีดจักหน่อย ลับมีดสิไปค่อนเอาฟืนอยู่ พอได้ดัง เสียดายมัน เพราะว่าไปเบิ่งแล้ว เศษตัวใดที่มันอันนั้นเฮาก็เอาไว้ถ้าสุม ตัวใดสิเป็นไม้พอดังไฟต้มน้ำร้อน เฮาก็เอามาต้มน้ำร้อนพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่พ่อใหญ่วินเพิ่นเข็นให้แล้ว บ่ได้ขนมันจักเทื่อพี่น้องญาติโยม ขนซะก่อน พอได้ไปคั้นให้มันเข้าจักหน่อย อยู่ในวัดในวา มันหนาวพี่น้อง ช่วงนี้อากาศหนาว ทางอื่นหนาวบ่พี่น้องญาติโยม ทางพี่น้องทางลาวหรือทางใดหนาวบ่ อยู่บ้านนี่หนาว ตอนเช้าบ่ปานใด มื้อเช้านี่ว่ามันสิบ่ลม มื้อนี้ก็กลับมาลมเลยพี่น้อง โอ้ เข้าแน่อยู่เด้อล่ะ เข้าแล้ว พอได้ขนมันจักหน่อย เดี๋ยวเราไปเอาฟืนกันเลยพี่น้อง ละดอนพุ้นละ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศการเอาฟืน พาดังอยู่กาน้ำร้อนเฮานี่ละ ช่วงนี้เบิดฟืนแล้ว เพราะว่าพ่อออกงาม เขาพ่อออกงาม เขาพ่อออกอันนั้นก็บ่อยู่พี่น้อง เพิ่นก็เลยไอ้นั่น อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งทางหลังกล้องพี่น้อง ทางเฮาสิไปเอาฟืน โอ้ย ดอกม่วง นี่ก็เป็นสวนหย่อม สวนหย่อมของเฮา พอได้มาอันนั้น โอ้ ดอกม่วงดกเลยปีนี้พี่น้อง ดกขนาด มีแต่ดอกม่วง พอได้มาดัง กิ่งน้อยมันดอกพี่น้อง บ่ได้กิ่งใหญ่ ดีกว่าเฮาสิเผาไฟถิ่ม เอาไฟ นี่ เอามาลอกเอาแถวนี้ ดีกว่าเฮาเผาไฟถิ่มนะ คันเฮาเผาไฟถิ่มมันก็บ่ได้อิหยัง กิ่งน้อยมัน เฮาหาเลาะเลาะเลาะเอาไว้ แล้วก็เอาไปอ่อยเนาะ นะ บ่การเสียเวลา เอากองฟืนเฮาล่ะพี่น้อง เอาก็สิฮ้อน ฮ้อนไว้ แล้วเฮาจะมาจูด จะมาจูดเอา หญ้าอันนั้น หญ้าลิ้นจี่ ดีกว่าเฮาสิถิ่ม ไปดังไฟได้เบิด กว่าเฮาสิเอาถิ่มพี่น้อง หลายอยู่เด้ ก็ได้เอาเผา ก็ได้เป็นตาเผาก็เผา นี่ ไปดังไฟ บาดบ่มีมา ไปออย ช่วงนี้สารวัตรเขาบ่ว่าง เขาก็เลยมาหา เอาแบบนี้แหละพี่น้อง สารวัตรบ่ว่าง เดี๋ยวเขาจังมาเผา เอาเปลี่ยนเอาแบบนี้ ชุดนี้เขาก็เอาไปออยไฟ ไปดัง ฮะ
ตัดดาวผมนะครับ
ฮะ
อย่าตัดดาวผมนะครับ
ตัดแล้ว ตัวบ่ผูกไว้
ผมไม่ได้ตัดเลย
ผูกไว้เมื่อคืน
บ่ บ่น้อยครับ
เราน้อยบ่
บ่น้อยครับ
ขึ้นสูงเขาวะ เพราะมันอันนั้น ทางนี้มันลำใหญ่แน่นะ ทางนี้ลำใหญ่ นี่ ทางนี้มันลำใหญ่ ก็ได้ สอยเอา นี่ได้เบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ตัดเอา หลบหลบ อย่าไปบังกล้อง ถ่ายรูปอยู่ โอ้ เต็งกันยาก ไม้หยังต่อไม้หยังพี่น้อง เอายากอยู่เด้ เดี๋ยวไปสิ้นเอาทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวไปสิ้นเอาทางพุ่นพี่น้อง เพราะมันเต็งกันหลายอัน จอกยังต่อยังนะ เต็งกันอยู่ อะไร โคกหนองนา เดี๋ยวเฮาไปสานเข้าป่าอยู่นี่ โคกหนองนา เดี๋ยวซูมมาให้เบิ่ง โคกหนองนา นี่ป่าอ้อย ซอยสิน อ้อยเพิ่นกำลังขึ้นงาม เดี๋ยวหมุนเข้าไปเอาตัวนี้ก่อน จะเอามาได้บ่บุ เดี๋ยวมันเอามาบ่ได้ หมุนเข้าไปเอากองนี้ก่อนพี่น้อง สางมันออกมา ได้หรือเปล่า ได้บ่ กวดขึ้น กวดทิ้งมัน เป็นอะไร มาลิเอา สารวัตรเขาว่าไม่มีปัญหาเลยพี่น้อง สารวัตรเขาบอกว่า ขึ้นรถ ก็สิว่าจั่งซั่น พอได้ไปออยมันสักก่อน แล้วก็เผาไฟ เดี๋ยวพระอาจารย์สิ มันก็เศร้า ขึ้นออยก็ได้ รอแค่แล้วเป็นขึ้นเลย ขึ้นด้วย ตัวนี้แล้วมัน ง่ายก็ได้ เจาะกัน คืนเป็นคืน หางเอา พอได้ดัง พอได้ออย เอาพอได้ออย โอ้ย คนที่ไหนโหลคนเลย เอามาถึงแล้วกดเอา พอได้ออยมันเยอะว่าเยอะ พอได้อ้อย ดัง สูบ มันว่าสูบมัน รื้อเอามาจุดเลย เออ ฟืนเฮาก็มาเอาซ้ำนี่ซะก่อน เฮาก็เอามาแล้ว ฟืนเฮา เอาถ้าดัง กาน้ำฮ้อนเฮา นี่ ต้มตลอด แล้วตอนแลงจักหน่อยสารวัตรงามมา ตัดอ้อย มันก็มากินมาสันอยู่นี่แหละ บรรยากาศ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนขนาด เมื่อยก่อน เมื่อย ฮ้อน มันฮ้อน ร้อน อยู่กระต๊อบเฮานี่แหละ มันบ่ฮ้อนใครอยู่ เมื่อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาซ้ำนี่ซะก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน